สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยครับซินแสธนพัตวันนี้มาพูดถึงเรื่องของเสริมเติมในบ้าน นะครับสำหรับในยุค9ทุกคนครับตอนนี้คนที่ร่ำเรียนตำรามานะครับในเรื่องของฮวงจุ้ยจะรู้ทันทีครับว่ายุคนี้เป็นยุค9การเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นสิ่งที่มาเติมเสริมนะครับให้บ้านของท่านรุ่งเรืองยาวไกลเขาเรียกว่าหงแดงครับหงแดงคือทิศใต้หรือเลข9นั่นเองครับเลข9ก็จึงเด่นในเรื่องตัวเลขนะครับทีนี้นักษัตริย์ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของพญาครุฑครับองค์พญาครุฑแบบนี้นะครับนี่นะฮะใครตั้งไว้ที่บ้านเรือนของท่านนับแต่นี้ไป 20 ปีถือว่าดีนะครับเป็นการเสริมบารมีครับในเรื่องของการสำนักงานบ้านอยู่อาศัยนะครับของท่านก็ดีหมดเลยนะครับและต่อมานะครับ เรื่องของหลายคนอาจารย์ปีเสียตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างกำลังมันอ่อนฮะปีเสียคือธาตุดินอ่อนลงไปแล้วครับอ่อนลงไปแล้วเนาะยุค8ผ่านไปแล้วครับยุค9เริ่มตั้งแต่ปี 2567 ไปจากนี้ไปอีก 20 ปีเป็นยุคของธาตุไฟสงครามการต่อสู้เราจะเห็นการเกิดสงครามเกิดขึ้นและไฟไหม้ขนาดใหญ่หรือนะครับอะไรก็แล้วแต่และภาคใต้นะครับภาคใต้คือทิศภาคใต้จะมี ธุรกิจนะครับหรือเกษตรเนี่ยจะได้พลังงานจากยุค9มากนะครับเช่นยางพาราจะขึ้นนะครับหมากพลูอะไรก็แล้วแต่นะฮะหรือปาล์มจะมีราคาสูงขึ้นนะครับคนใต้นั้นก็เตรียมเฮได้เลยจากนี้ไป 20 ปีและอีกทิศหนึ่งคือทิศตะวันออกครับทิศตะวันออกก็คืออะไรทิศตะวันออกก็คือภาคตะวันออกของประเทศนะครับหรือบ้านท่านอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัดนั้นๆก็ถือว่าดีด้วยนะครับเนาะ หมายถึงว่าทิศตะวันออกก็คือเรื่องของอะไรครับนั่นก็คือเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องเชิงธุรกิจนะครับเพราะว่าเลข9กับเลข3นะครับเลข3คือตะวันออก9คือทิศใต้มันเป็นคู่มิตรกันทำให้เสริมพลังซึ่งกันและกันและอีกอันหนึ่งผลพลอยได้ครับก็คือภาคเหนือก็ถือว่าดีด้วยเอาแล้วนะครับย้อนกลับมาดูเรื่องของการตั้งเสริมนักษัตริย์ทำไมต้องตั้งพญาครุฑเพราะว่ายุค9คือยุคของผู้หญิงหรือหงส์นั่นเองเราจะตั้งรูปหงส์ก็ได้นกก็ได้ไก่ทองก็ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของยุค9 20 ปีนี้เป็นต้นไปทุกคนครับแบบนี้นะฮะลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ก็นำของอาจารย์ไปตั้งเป็นนักบริหารก็ประสบความสำเร็จขจัดอุปสรรคได้ดีทีนี้มาพูดถึงเรื่อง การต่อมานะครับเรื่องของถ้าไม่ใช่ยุคอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่านักษัตริย์ที่อมตะไม่เกี่ยวกับยุคใดใดๆทั้งสิ้นอันนี้เสริมในบ้านนี่เสริมนอกบ้านนะฮะนอกบ้านก็คือถ้าหน้าบ้านเราหันทางทิศเหนือให้ตั้งรูปวัวไว้นะครับวัวหรือวัวกระทิงก็ได้นะครับนอกบ้านนะฮะไม่ใช่ในบ้านนะฮะนอกบ้านนะครับตั้งไว้ถ้าเรามีพื้นที่พอรูปวัวนะฮะหรือวัวกระทิงเล็กๆก็ได้ใหญ่ก็ได้แล้วแต่นะครับสองนะครับถ้าหน้าบ้านทางหันทิศใต้สิงห์นี่มีมาตลอดคนจีนก็จะตั้งสิงห์หนึ่งคู่ถ้าหน้าบ้านหันทางทิศใต้จะตั้งสิงห์หนึ่งคู่เป็นการเสริมสิงห์ปูนสิงห์อะไรก็แล้วแต่เป็นสิงห์ก็แล้วกันนะครับนะต่อมานะครับทิศเขาเรียกว่าตะวันออกนะครับทิศตะวันออกก็คือเรื่องของช้างตั้งรูปช้างนะครับตั้งรูปช้างไว้ทางทิศตะวันออกถ้าหน้าบ้านเราหันทางทิศตะวันออกนะครับหรือเราต้องการเสริมทางทิศตะวันออกก็ตั้งได้นะครับต่อมาทิศตะวันตกคือม้านะครับเป็นรูปม้านะครับอันนี้คือนักษัตริย์ที่ตั้งตายตัวสมัยโบราณกันเลยทีเดียวนะครับนะฮะเรื่องว่าตั้งอะไรไว้บ้างทางทิศนอกบ้านนะฮะผมใช้คำว่านอกบ้านนะครับไม่ใช่ภายในนะครับ ทุกคนครับผมชื่อซินแสธนพัตการเป็นซินแสไม่ใช่ง่ายผมเรียนมาตั้งแต่อายุ 20 กว่าจนปัจจุบันนี้ผม 70 กว่าจึงหมายความว่าอะไรครับผมอยู่ในแวดวงความเชื่อนี้มันนานมากทีเดียวนะครับแล้วก็ร่ำเรียนตำราและเขียนหนังสือมาเยอะลูกศิษย์ลูกหาอยากจะให้อาจารย์ไปดูสถานที่โดยตรงก็ไปได้ครับรับดูอยู่นะครับเนาะแต่ส่วนมากอาจารย์จะดูในเรื่องออนไลน์ซะมากกว่าเดี๋ยวนี้ง่ายเพียงแต่คุณจับมือถือไปยืนดูหน้าบ้านหันหน้าทิศไหนแล้วก็ได้องศามานะหันหน้าบ้านได้องศามาหน้าบ้านองศาเท่าไหร่หลังบ้านองศาเท่าไหร่อย่างนี้ก็คุยกันทางออนไลน์ได้แล้วไม่ต้องไปและในราคาที่ถูกมากนะครับเนาะหลักพันเท่านั้นเองส่วนถ้าไปดูส่วนตัวนี้มันก็ต้องขึ้นหลักหมื่นจริงไหมล่ะครับอันนี้ก็พูดตรงๆเนาะทีนี้ต่อมานะครับ เดี๋ยวนี้ดูออนไลน์ง่ายกว่าทีนี้ก็คือว่าอาจารย์ไปเนี่ยอาจารย์ดูอะไรบ้าง1ดูบ้านของท่าน2ดูดวงอาชีพของท่านว่าดวงอาชีพอะไรตรงโฉลก2ดูเลขประจำตัวท่านแล้ววัตถุมงคลอะไรเสริมตัวท่านด้วยอย่างนี้ฮะอาจารย์เข้าไปเคลียร์ให้จบเลยนะครับไปครั้งเดียวได้ประโยชน์จากอาจารย์เยอะเอาละถ้ายังไม่เข้าใจสงสัยอื่นๆโทรมาหาอาจารย์ได้หรือเข้ามาทางไลน์ก็ได้นะครับติดต่อคุยกับอาจารย์ก่อนก็ได้ปรึกษาหารือกันได้หรือจะดูในช่วงไลฟ์สดผมมีติดตามผมนะครับในช่วงไลฟ์สดทางช่องทาง TikTok และเพจ Facebook นี่นะครับในช่วงตอนเย็นๆประมาณ 6 โมงเย็นหรือ 1 ทุ่มผมมาไลฟ์สดดูดวงอาชีพเบอร์โทรและฮวงจุ้ยนะครับและพระเครื่องอะไรมาเติมมาเสริมวันนี้ไปแล้วครับจากกระผมซินแสธนพัตจัดไปให้ความรู้เรื่องสิ่งมงคลตั้งอยู่ในบ้านและนะครับนอกบ้านเป็นที่เรียบร้อยและเจอกันในช่วงไลฟ์สดวันนี้สวัสดีครับ